วัสดีครับ
ใช่
วันนี้มาอยู่กับช่องน้องเดีย P.D.G Channel นะคร
อ่าวันันี้น้องไอเดียพามาเล่นเกมนะครับ
บ
ก็คือจะเล่นเกมเกมเป่ายิ่งชุบนะครับ ถ้าใครแพ้ก็โดนเจาะให้น้ำมันไหลใส่ตัวเลยนะครับผมอ้าวเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ เอาลุย
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ่าพ่อชนะไอเดียโดนก่อนเลยก็เธอมาเธอมาใกล้ๆเลย นี
ชิดในหน่อ่ย
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ชุบ ไปพ่อแพ้เอาเดียจิ้มตายเดียว้ายตายตายเดียโอ้ย
ยาวยิงยาว
ปลากระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ
ไอเดียสู้สู้ไอเดียสู้สู้
ยิงชุบ ยิงชุบไอ้แพ้อีกแล้ว
ไอเดียชนะเย้ไอเดียจิ้มลูกจิ้ม
ไอเดียจิ้มไอเดียจิ้ม โอ้
เอาไม้จิ้มฟันจิ้มเหรอ
ไอเดียจิ้มยังไงไปโดนตัวเอง เอายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงชุบนะพ่อชนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวโดน นี่เออเอาตามพ่อมา
ยาวยิงยาวปากกระเป๋า
ยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิงฉุบ
ชุบ ยิงชุบ ยิงชุบยิงชุบไอ้แพ้อีกแล้ว
เฮ้ ยไอเดียชนะ
โอ้
ไอ้ลูกเอาโต๊ะชิดในในลูก
มา มามาเข้ามาเข้ามานั่งนั่งนั่งไอ้ไอเดียมันต้องกลัวเปียก
เออ
เอาเตรียมตัวหนึ่งสองสามยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ไอเดียสู้สู้ ไอเดียสู้สู้
ยิงชุบ
เดียสู้สู้
ยิงชุบ ยิงชุบวายแพ้อีกแล้ว
เย้ไอเดียชนะ
ว้าย
ไอเดียสู้สู้ลูก
มาเอามา ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยาว
ยิงชุบ ยิงชุบนะพ่อชนะ
เย้
พ่อชนะ เดี๋ยวก็ทำมาอีกเดี๋ยวก็ทำมาอีกกันเถอะวะกันเถอะวะ
อย่า อย่าอย่าล้มอย่าล้ม
อ่ะเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวเอายาวยิงยาว ไปไหนอ่ะ ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงฉุบ
ยิงชุบ ยิงชุบ
ฉุบ ยิงฉุบ
ยิงชุบไอ้แพ้อีกแล้วเว้ย
เย้ เย้ เย้
โอ้ยพอทีเดียว โอ้ยเอานั่งลง มานั่งมานั่งมานั่งก่อน เฮ้ยห้ามขี้โกงเว้ยอ่ามา
ยาว
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ่าพ่อชนะเย้ โดน
ไอเดียเร็วไอเดียสู้สู้พ่อจะหมดแล้วลูกไอเดีย
เออ เอายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยาวยาว ฉุบ
อ่าพ่อแพ้อีกแล้ว
เย้
โอ้ยพ่อแพ้บ่อยเว้ยจะหมดแล้วอ่ะ
เว้ย
เอาตายเดียว เอายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงชุบ
ฉุบ
ยิงชุบ
ฉุบ
ยิงชุบ
ยิงฉุบ
เย้
ว้าย แพ้อีกแล้ว โอ้ยโอ้ย
ไอเดียเร็วเร็วเดียเร็วเร็ว
มามามาเลยเอายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยาวยิงยาวว่ากระเป๋ายิงจุบ ยิงจุบ
ชุบอ้าพ่อชนะอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
จับผมดิ
เอายาตะผมมาเลยแม่เอ้ย
ไอเดียไปแล้วเร็วสู้สู้เดีย
ย
มาเลยนั่
สู้สู้
าว
งนี่
ไม่นั่ง
มานั่งลง
นี่เขาดูมันดิ
เอามันก็ต้องเปียกดิไม่เปียก
ไม่
อะไร
พ่อเปียกคนเดียวอ่ะ
ใช่
มายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ
โอ้ย
ยิงชุบ
ยังมีอีกใช่ไหม มา
เอาจิ้มจิ้มจิ้ม อ่า โอ้ย อ่าของพ่อหมดแล้ว ไอเดีย ไอเดียเข้าไปนั่งเลย
ไอเดียเดียเร็วเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปนั่งเลย เอามายาวยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ อ้าพ่อชนะ
เฮ้ยเดียสู้สู้เดียสู้สู้ เฮ้ยพ่อขี้โกงไอเดียเร็วเร็วสู้สู้ยิงฉุบเลย
<laughs>
ไอเดียเร็วเร็ว
ว้า เย้ใครชนะ ใคร
เบอร์
เสมอเหรอ โอ้โอเคครับผม เกมเกมนี้ก็เอา
เล่นอีก